สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอนัชชนอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมอจะมาเปิดไพ่นะคะ เกี่ยวกับดวงรายเดือนของ คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา ดูกันว่า ทิศทางชีวิต ของคนที่เกิดวันจันทร์ในเดือนมิถุนายนนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะก็จะเปิดไพ่ทั้งหมด 5 ใบนะคะทุกคนแล้วก็จะทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงิน ความรักสุขภาพแล้วก็จะ ให้คำแนะนำเพิ่มเติมอีก1ใบนะคะ เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยว่าดวงรายเดือน วันนี้ วันจันทร์ค่ะของคนที่เกิดวันจันทร์ จะเป็นอย่างไรคะไปติดตามรับชมกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจแล้วก็กดติดตามให้แม่หมอเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปดูค่ะคนที่เกิดวันจันทร์ การงาน ว้าว การงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ แล้วก็คำแนะนำค่ะ ไพ่ดีมาก สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะใบแรกนะคะในเรื่องของการงานนะคะคุณอาจจะได้มีเกณฑ์ในการเดินทางได้เริ่มต้นการทำงานใหม่ๆนะคะบางคนที่ ทำงานออนไลน์อยู่นะคะถือว่ามาถูกทางแล้วค่ะเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะได้กอบโกยนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะการเงินนะคะอยู่ที่การทำงานของคุณเลยค่ะคุณอยากได้เยอะคุณก็ต้องทำงานเยอะคุณอยากได้น้อยคุณก็ต้องทำงานเหมือนเดิมค่ะเพราะฉะนั้นทำเยอะไปเลยค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ บางคนอาจจะต้องมีการตัดสินใจ บางอย่างนะคะตัดสินใจอาจจะต้องเลือกใครสักคนอะไรอย่างนี้ถ้าคนที่มีตัวเลือกนะสำหรับบางคนที่ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็อาจจะต้องตัดสินใจตัดใจหรือตัดจบอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูความ สุขภาพนะคะสุขภาพนะคะ ใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ อาจจะปวดเมื่อยนะคะก็แนะนำว่าให้ออกกำลังกายนะคะแล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถนะบางคนทำงานออฟฟิศแล้วอาจจะ ไม่ได้ออกกำลังกายเท่าที่ควรนะคะก็ออกกำลังกายนะเพื่อสุขภาพ ใบสุดท้ายคำแนะนำนะคะคุณจะมีความสุขสำเร็จสมหวัง ในเรื่องของการเงินนะคะในเดือนมิถุนายนนี้นะ ว้าว สิ่งใดๆที่คุณคาดหวังไว้จะได้ดังหวังค่ะ
สุดยอดไปเลยนะคะวันนี้ แม่หมอก็ขอแสดงความยินดี กับทุกๆคนนะคะที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ ก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ส่วนใครที่ฟังแล้วอาจจะไม่ตรงนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้เราฟังเป็นความบันเทิงนะคะ ส่วนใครที่ตรงก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ ใครที่ชอบการอ่านไพ่ของแม่หมอก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้รับข่าวสาร แล้วก็มาสนุกกันนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็เสียสละเวลาอันมีค่ามาฟังแม่หมอนะคะ ขอบพระคุณนะคะ แม่หมอดีใจนะคะที่ได้เป็นความบันเทิงเล็กๆน้อยๆในชีวิตของทุกคนนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์นะคะ ใครสนใจสั่งลิปสติกนะคะ ก็จิ้มลิงก์ใครสนใจจะสั่งลูกแก้วพญายมนะคะ เป็นวัตถุมงคลของแม่หมอเองนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ที่ด้านล่างโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็มาพบกันใหม่ ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ